ॐ लम्बोदराय नमः।
สวัสดีครับ พิธีบูชาเทวดาหรือบูชาเทพเจ้านะครับ พิธีจะแตกต่างกันไปตามวรรณะ ถ้าเป็นวรรณะที่สูงนะครับ จะมีพิธีสวดมนต์ภาวนาอาบน้ำชำระร่างกาย และสังเวยเทวดาทุกวัน พิธีสมโภชถือศีลและในวันศักดิ์สิทธิ์จะไปนมัสการบำเพ็ญกุศลในเทวาลัย แต่ถ้าเป็นวรรณะที่ต่ำพิธีที่ปฏิบัติก็จะแตกต่างกันออกไป ผู้ที่เกิดในวรรณะสูงสมัยก่อนได้บูชาพระศิวะ และพระวิษณุเป็นต้น เมื่อต่อมานะครับ เกิดลัทธิอวตารขึ้น มีการบูชาพระกฤษณะและพระรามขึ้นอีก แต่บุคคลในวรรณะต่ำมักถูกกีดกันมิให้ร่วมบูชาเทพเจ้าของบุคคลในวรรณะสูง ดังนั้นบุคคลในวรรณะต่ำจึงต้องสร้างเทพเจ้าของตนเองขึ้นมา เช่น เจ้าแม่กาลี เทพลิง เทพงู เทพเต่า ลูกเทพ เทพช้าง เป็นต้น พิธีบูชาก็แตกต่างกันออกไปนะครับ ตามวรรณะ อย่างเช่นนะครับ บุคคลในวรรณะสูงจะมีพิธีการบูชาดังนี้ 1. สวดมนต์ภาวนา สนานกาย ชำระและสังเวยเทวดาทุกวัน สำหรับผู้เคร่งครัดในศาสนาต้องทำเป็นกิจวัตร ส่วนพวกที่ไม่ได้รับการศึกษาแผนใหม่ มักไม่ค่อยปฏิบัติกัน 2. พิธีสมโภชถือศีลและวันศักดิ์สิทธิ์ เช่น ลักษมีบูชา วันบูชาเจ้าแม่ลักษมี 3. การไปนมัสการบำเพ็ญกุศลตามเทวาลัยต่างๆ เพื่อแสดงความเคารพเทพเจ้าที่ตนเองนับถือ ต่อไปนะครับ เป็นวิดีโอพิธีบูชาพระศิวะนะครับ ของรุ่นพี่สาขาสังคมศึกษาปีการศึกษา 2559 เชิญรับชมได้เลยครับ เริ่มจากพราหมณ์นะครับทำพิธีเรียกชื่อพระศิวะนะครับ แล้วก็เป็นการนำน้ำนมนะครับ มาราดองค์ศิวลึงนะครับ เพื่อชำระล้างบาป เชื่อว่าการบูชาศิวลึงนั้นจะทำให้คนเราปราศจากภัยอันตรายนะครับ แล้วก็ล้างบาปในตนเอง ต่อไปนะครับเป็นการวนเทียนนะครับ ปัดเป่าสิ่งไม่ดีออกไป โดยการทำนะครับก็พูดคำว่าโอมนะศิวานะครับ และมีการจุดเทียนบนฐานนะครับ เพื่อให้แขกที่มาร่วมพิธีกรรมนะครับ ได้เจิมน้ำหมากเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ตนเอง และลำดับต่อไปเป็นการระบำฟ้อนของอินเดียนะครับ เพื่อเป็นการบูชาพระศิวะ จากผู้หญิงงามที่มาแสดงการฟ้อนรำอินเดีย หลังจากการแสดงเสร็จแล้วก็ถึงขั้นตอนสุดท้ายของพิธีกรรมคือกล่าวคำลาพระศิวะ โอมนศิวะ เป็นการจบพิธีกรรมครับ การบูชาเทวดาหรือเทพเจ้านะครับทำให้เราเห็นถึงความแตกต่างของชาวศาสนาพราหมณ์ฮินดูนะครับ ให้เห็นได้ชัดว่าการแบ่งชนชั้นของเขาเป็นสิ่งที่เข้มงวดมากๆสำหรับวันนี้นะครับ ผมขอจบการนำเสนอพิธีบูชาเทวดาหรือบูชาเทพเจ้าไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ